สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีนัดกับพี่ชายที่ไม่ได้เจอกันนานมากแล้วกว่าจะนัดเจอกันได้ก็ใกล้วัยเกษียณของพี่เขาแล้ว <laughs> อ่ะพูดถึงก็เดินมานั่นพอดีเลยมา
อ้าวรอนานไหมรอนานไหม
นิดนึงนิดนึงไหนว่าวันนี้จะพาน้องไปเที่ยวไหน
ก็วันนี้เดี๋ยวจะพาน้องๆนะครับไปดูกันที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดขอนแก่น
อืม
เพราะว่าศูนย์เนี้ยเขาให้บริการเกี่ยวกับผู้สูงอายุที่เกษียณอายุไปแล้วใช่ไหม
หยุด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 หนูสูงวัยแล้วเหรอ
ฮะก็มันก็ต้องเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆไงเพราะถ้าเราไปเตรียมตัวเอาตอนอายุจะหกสิบเนี่ยเตรียมตัวไม่ทันหรอก
ตอนนี้ก็ไม่ทัน เงินออมก็ไม่มี <laughs> อ้าวแต่ได้ข่าวว่าพี่อุ้ยเพิ่งไปอุดรมา
อ่าในเรื่อง
ได้อะไรมาบ้าง
เรื่องของตัวการเตรียมความพร้อมใช่ไหมก็อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไปที่พมจอุดรมา
อือฮึ
ก็เลยได้ไปรับรู้ข้อมูลมาว่าทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ยมันจะมีการให้บริการด้านต่างๆกับผู้สูงอายุด้วยไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพด้านเศรษฐกิจสังคมรวมถึงกฎหมายนะ
เฮ้ยพี่อุ้ยน่าสนใจมากเลย เดี๋ยวระหว่างทางพี่อุ้ยเล่าให้หนูฟังหน่อยนะไป
โอเคได้เลย
ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบ หมายความว่าจำนวนผู้สูงวัยในบ้านเราจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และนั่นไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลข แต่คือโจทย์สำคัญที่ทั้งสังคมต้องร่วมกันรับมือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ เศรษฐกิจ ที่อยู่อาศัย หรือความเหงาในใจ ผู้สูงอายุหลายคนยังต้องการการดูแลที่เหมาะสมและเข้าใจ และหนึ่งในหน่วยงานภาครัฐที่ทำงานใกล้ชิดกับผู้สูงวัยโดยตรงก็คือ กรมกิจการผู้สูงอายุ โดยมีสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือพมจ และศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ ที่คอยให้บริการผู้สูงวัยกระจายอยู่ทั่วประเทศ ที่นี่มีภารกิจหลากหลาย ทั้งการดูแลผู้สูงอายุที่ขาดโอกาส การให้คำปรึกษา ส่งเสริมอาชีพ จัดกิจกรรมเติมพลังใจ รวมถึงการลงพื้นที่เพื่อเข้าถึงผู้สูงวัยในทุกชุมชน เพราะการเตรียมความพร้อมสู่สังคมสูงวัย ไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่คือภารกิจร่วมกันของทั้งสังคม เพื่อให้ผู้สูงวัยทุกคนได้ใช้ชีวิตอย่างมั่นคง มีคุณค่า และไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ไปติดตามพร้อมกันครับ
มาทำอะไรที่นี่เนี่ยพี่อุ้ย
ก็พามาดูว่าการเตรียมความพร้อมการเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง
โอ้ยแล้วมีกิจกรรมอะไรให้หนูเล่นไหมเนี่ย
โอ้โหอย่าบอกว่ามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับครอบคลุมหลายมิติตอบโจทย์ผู้สูงอายุด้วย
สูงอายุอย่างพี่อะสิ
อย่างเรานี่แหละไป
ไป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 
อ่าก็วันนี้นะครับเราอยู่กับทางผอ.ภัทธิรากิติเดชานันท์นะครับผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดขอนแก่นหรือว่าพี่แอ๋วนั่นเองครับ
ก็อยู่กับพี่ดวงค่ะถามชื่อมาแล้วรู้จักกันแล้วแต่อยากให้ผอค่ะพอรู้ไหมพี่อุ้ยบอกว่าจะพาหนูมาเที่ยวแล้วมาหาเพื่อน
ครับ อ๋อ
อื
ซึ่งหนูว่า
ม
<laughs> ซึ่งหนูไม่รู้ว่าเพื่อนพี่อุ้ยอ่ะเยอะขนาดไหนแต่ไม่รู้ว่าศูนย์เนี้ยมีกิจกรรมอะไรให้หนูเที่ยวด้วยอยากให้ผอค่ะแนะนำกิจกรรมแนะนำศูนย์ให้พวกหนูได้รู้จักหน่อยค่ะ
ดีเลยค่ะ จริงๆแล้วศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุของเรานะคะ มีสองแห่งด้วยกันนะคะ แห่งแรกอยู่ที่ถนนหลังเมืองนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองค่ะ ตรงหน้าวิทยาลัยอาชีวะขอนแก่นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นแห่งที่สองนะคะ อยู่ตรงถนนมิตรภาพนะคะเอ่ออยู่ตำบลสำราญค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยมีกิจกรรมเยอะแยะเลยค่ะ ที่อยากจะพาน้องๆทั้งสองคนนะคะ เข้าไปดูรูปแบบในเรื่องของการจัดสวัสดิการสังคมให้กับผู้สูงอายุที่อยู่ในชุมชน ภายใต้ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุในชุมชน หรือที่เราเรียกว่า Day Care Center ของเรานะคะ
ครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้พร้อมหรือยังคะเราพร้อมหรือ
พร้อมครับ
พร้อมมากเลยค่ะ
ยังคะพร้อมมากแล้วเราก็ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
เราไปดูจุดแรกกันเลยนะคะ
พี่อุ้ยจะต้องหนูจะได้เอาความรู้ไปดูแลพี่อุ้ยด้วยนะ เตรียมพร้อมไว้เกษียณ
ครับ
ค่ะเชิญเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นจุดแรกนะคะที่เราจะเอ่อพอผู้สูงอายุมาเนี่ยหนึ่งอันดับแรกเลยเราจะก็จะเชิญท่านนะคะมาลงทะเบียนก่อนนะคะ
จุด
เพราะว่าสมาชิกของเราเนี่ยก็จะมีการลงทะเบียนนะคะเอ่อไม่ว่าจะเป็นประวัติเบื้องต้น
อืม
หรือว่าบ้านอยู่ไหน มีความสามารถพิเศษอะไรมีภูมิปัญญาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการตรวจเช็คสุขภาพ
อืม
หลังจากที่ทุกท่านมาถึงแล้วนะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์ในการตรวจวัดสุขภาพเบื้องต้นนะคะ ซึ่งหรือที่เราเรียกว่าเครื่อง พี ออส นะคะ
เพื่อนพี่อุ้ยใช่ไหมคะเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนพี่อุ้ยใช่ไหมคะขอพี่อุ้ยแทรกคิวหน่อยนะคะ
ฮะ
ได้เลยได้
ไปค่ะพี่อุ้ย
ขอขออนุญาต
เลยโอ้โหทุกคน
ไป
ครับ
ใจดีมาก
ค่ะ
เชิญเลยค่ะคุณแม่ออกมา
อ่าเปียกแล้วใช่ไหมคะ
โอเคครับ
ไม่ตื่นเต้นนะ
จริงๆ เครื่องนี้ค่ะ เป็นเอ่อเครื่องที่ภายใต้ความร่วมมือระหว่าง สวทช ร่วมกับกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นนวัตกรรมนะคะ โดยเฉพาะในเป็นอุปกรณ์ในเรื่องของการตรวจวัดสุขภาพเบื้องต้น วันนี้เนี่ยน้องอุ้ยก็จะได้วัดเอ่อทั้งน้ำหนักนะคะนั่งตรงนี้ก็จะสามารถชั่งน้ำหนักได้เลย
ครับ
ตอนนี้ผลออกแล้วนะคะ
โอ้
แล้วก็รวมไปถึง บี เอ็ม อาร์
อ่า
นะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือดัชนีมวลกายก็คือ บี เอ็ม ไอ ค่ะ ภายใต้ความร่วมมือของ สวทช กับเราเนี่ย เรามีการเก็บประวัติภายใต้ระบบนิรันดร์ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าระบบนี้เนี่ยจะคอยเก็บข้อมูลสำหรับผู้สูงอายุที่มาใช้บริการที่เรานะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะมีทั้งข้อมูลต่างๆ จริงๆแล้วระบบนี้เราเราทำทั้ง สิบสอง ศูนย์ทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ สิบเอ็ด ศูนย์ที่เป็นศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ เราก็จะเชื่อมกับคุณตาคุณยายที่อยู่ในศูนย์ แต่ว่าศูนย์ขอนแก่นพิเศษนิดนึงค่ะ เราจะเป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในชุมชน เพื่อที่จะไปปรับใช้ในเรื่องของการจัดสวัสดิการให้เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุค่ะ ตอนนี้ผลออกมาแล้วนะคะ ผลของการตรวจสุขภาพของวันนี้นะคะ
เป็นไงบ้างคะพี่อุ้ยวัดความดันตรวจสุขภาพมาแล้ว
ดีทุกอย่างครับ เสียงเดียว บี เอ็ม ไอ
ของหนูอะคะหนูรู้สึกว่าแบบพอวัดตรวจสุขภาพมาแล้วรู้สึกว่าเราอะต้องรักสุขภาพมากขึ้นเพราะด้วยวัยหนูแค่นี้อะค่ะยังความดันสูงขนาดนี้แล้วถ้าเกิดว่าสูงอายุถัดไปอะค่ะหนูต้องไปรับยายตั้งเท่าไหร่ไปหาหมออีกตั้งเท่าไหร่จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการดูแลสุขภาพจริงไหมคะผอ
จริงๆค่ะ เพราะว่าในส่วนของการที่จะก้าวมาเป็นผู้สูงอายุในวันนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญที่สำคัญที่สุดนะคะ น้องเป้ น้องอุ้ยก็คือการเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่วัยสูงอายุนะคะ
อืม ครับ
โดยเฉพาะมิติสุขภาพ มิติเนี้ยค่ะที่ที่เรากำลังดำเนินการจุดแรกในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมในเรื่องของมิติสุขภาพ สิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ สุขภาพต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง
แข็งแรงไหมคะพี่พี่
แข็งแรงค่ะ ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพี่จะพาทั้งสองท่านไปดูกิจกรรมในส่วนของมิติทางด้านสังคมกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ไปครับ
ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องสำหรับการจัดกิจกรรมให้ความรู้สำหรับผู้สูงอายุนะคะ ห้องนี้จะเป็นมิติทางด้านสังคมค่ะ น้องเป้ น้องอุ้ย วันนี้ผู้สูงอายุเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการ ให้ความรู้ในเรื่องของภัยออนไลน์สำหรับผู้สูงอายุนะคะ ใครใช้โทรศัพท์มือถือบ้างยกมือเลยค่ะ ถ้ามีคนโทรหาทุกท่านนะคะ สิ่งแรกที่เราพึงควรจะทำคือ ให้เราหยุดอะไรคะ หยุดคิดก่อน หยุด
ไม่ซีเรียสค่ะ มีแต่ม่วน
<laughs> ม่วนหมู่หลาย
ใช่
จากหลายๆเทศบาลตำบลมาพ้อกันแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาน้องๆนะคะมาชมแปลงเกษตรของเรานะคะ เรามีทั้งพริกนะคะ พริกชี้ฟ้าแล้วก็มีมะเขือยาวนะคะแล้ว
อืม
นี่ที่ผลผลิตตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ น้องเป้กับน้องอุ้ยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นมะเขือยาวของเรา แล้วก็เรามีโรงเห็ดด้วยนะคะ
โอ
เรามีโรงเห็ดนางฟ้าแล้วก็เห็ดขอนขาวนะคะ
้
อันนี้อร่อยมากอยากจะให้ลอง วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ในวันนี้นะคะ คือนอกจากเราได้มิติเศรษฐกิจแล้วเนาะ เราเก็บผลผลิตแล้วก็ไปขาย แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยก็คือในเรื่องของผักปลอดสารพิษก็คือได้เรื่องของมิติทางด้านสุขภาพด้วยใช่ไหมคะ
อืม
เพราะเพราะว่าแปลงของเราเนี่ยจะสังเกตดูว่าเราจะไม่มีสารเคมีเลยนะคะแล้วปลอดสารแล้วก็ปุ๋ยเนี่ยเราก็จะใช้ปุ๋ยแบบมูลสัตว์ในการใส่
อืม
ก็ได้ความรู้สึกดีๆนะครับ ที่ได้ทำการเกษตรบ้าง ร้องคาราโอเกะบ้าง แล้วก็ห้องนวดเนาะมีห้องนวดด้วย
ใช่ค่ะจะมีห้องนวด
แล้วก็มีห้องคิดเลขด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คิดเลขในใจนะ
ค่ะ จริงๆแล้วนะคะในเรื่องของการรับสมัครสมาชิกของ Day Care ของเรานะคะเราเริ่มตั้งแต่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ
อืม
แล้วก็สาเหตุที่เราเริ่มตั้งแต่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราให้ความสำคัญในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ผู้สูงวัยนะคะเพราะว่าคนที่มาก่อนก็ถือว่ารู้ก่อนนะคะแล้วก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตตัวเองแล้วก็รวมไปถึงคนในครอบครัวแล้วก็ส่งต่อให้กับคนในชุมชนได้โดยพื้นที่ที่เราดูแลนะคะโดยถ้าเป็นภาพใหญ่เนี่ยศูนย์ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุขอนแก่นอะเราดูแลทั้งหมดเจ็ดจังหวัดนะคะ
ครับ ครับ อืม
มีจังหวัดขอนแก่นนะคะมีเลยนะคะอุดรธานีหนองบัวลำพูกาฬสินธุ์นะคะแล้วก็อุดรหนองคายแล้วก็บึงกาฬแต่ว่าพื้นที่ในการควบคุมครอบคลุมในส่วนของ Day Care ของเรานะคะเราได้รับความร่วมไม้ร่วมมือนะคะจากอปททั้งสี่พื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆเคียงกับศูนย์เรานะคะซึ่งที่แรกก็คงจะต้องกราบขอบพระคุณในส่วนของเทศบาลตำบลสำราญนะคะที่ที่สองนะคะก็คือเทศบาลตำบลนนท่อนที่ที่สามก็คือเทศบาลตำบลบ้านค้อและสี่ก็คือเทศบาลเมืองศิลาค่ะจริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมรูปแบบกิจกรรมของศูนย์ Day Care ของเรานะคะก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมดนะคะห้ามิติด้วยกันนะคะมิติแรกก็คือมิติทางด้านสุขภาพนะคะ
ครับ
มิติสุขภาพอย่างที่เราเห็นว่าที่ผู้สูงอายุเดินมาที่ในศูนย์แล้วนะคะจุดแรกที่เขาจะต้องไปก็คือจุดในเรื่องของการตรวจวัดความดันนะคะชั่งน้ำหนักนะคะรวมไปถึงการวัดค่า บี เอ็ม ไอ ที่น้องๆทั้งสองคนได้ได้ลองกันแล้วนะคะ
ของพี่อุ้ยหน้าบุ้ยของหนูหน้าโก่รธค่ะ
ใช ค่ะ แล้วก็ในส่วนของมิติสุขภาพต่อไปก็คือจะมีการเล่นกีฬานะคะเกตบอลนะคะปิงปองลำดวนนะคะแล้วก็มีการนวดผ่อนคลายให้กับผู้สูงอายุด้วย
ครับ ครับ
หรือที่เราเรียกว่าการนวดแปดจุดค่ะในส่วนของมิติที่สองก็คือมิติทางด้านสังคมนะคะผู้สูงอายุที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะก็จะได้ความรู้ในเรื่องของสิทธิสวัสดิการต่างๆสำหรับผู้สูงอายุนะคะ
ครับ
ตามพรบผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งในการที่ผู้สูงอายุมาทุกครั้งเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการให้ผู้สูงอายุได้รู้จักกันได้ทานข้าวร่วมกันได้ทำกิจกรรมร่วมกัน รวมไปถึงนะคะการเข้าสู่สังคมต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานในระดับพื้นที่ต่างๆกลุ่ม Day Care ของเราก็จะเข้าไปมีส่วนร่วมกับคนในพื้นที่แล้วก็คนในชุมชนด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของมิติที่สามก็คือมิติทางด้านเศรษฐกิจมิตินี้เนี่ยเท่าที่น้องๆได้มาเห็นใช่ไหมคะโอ้โหเยอะแยะ
ครับ
ค่ะ
มากมายเลยนะคะ
ขนมอร่อยมากค่ะ
ใช่ค่ะเราทำโดนัทจิ๋วนะคะอย่างที่บอกไปก็คือว่าโดนัทเนี่ยนอกจากจะให้ สำหรับผู้สูงอายุที่มาร่วมกิจกรรมแล้วเขาก็ยังสามารถที่จะรับออเดอร์นะคะในการ ทำสำหรับเบรกใช่ค่ะเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้แล้วก็ส่วนที่สองก็คือการทำตุ๊กตาไดโนเสาร์นะคะ
สร้างอาชีพ ไดโน่
ซึ่งใช่ค่ะคือหรือที่เราเรียกว่าน้องไดโนเนี่ยนะคะ
ไดโนครับ
คือตุ๊กตาเนี้ยก็จะ เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นของเรานะคะ
ค่ะ
ที่จะ ร่วมร่วมในการที่จะเอาไปจำหน่ายในสถานที่ต่างๆแล้วก็รวมไปถึงงานอีเวนต์ต่างๆนะคะ
เป็นของฝากได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ในส่วนของ กิจกรรมต่อไปก็คือในเรื่องของแปลงเกษตรนะคะอย่างที่ที่น้องๆเห็นไปแล้วแปลงเกษตรของเราเนี่ย
ครับ
นอกจากมิติทางด้านเศรษฐกิจแล้วปลูกแล้วแล้วก็เอามาทำกับข้าวกันในช่วงของตอนเที่ยงนะคะแล้วก็ที่เหลือเราก็เอาจำหน่ายนะคะตอนนี้เราไปถึงมิติเศรษฐกิจแล้วมิติต่อไปที่ศูนย์ที่เราทำก็คือในเรื่องของ
ได้มิติด้านสุขภาพด้วย ครับ
มิติทางด้านให้องค์ความรู้ทางด้านสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุ
ครับ
ทุกวันนี้มีใครพ่อแม่ใครนอนข้างบนบ้านแทบจะไม่มีใครเพราะว่ากลัวหกล้มเราก็จะให้ความรู้พวกนี้ค่ะให้กับคนที่เข้ามาใช้บริการของเราแล้วว่าจุดไหนที่เป็นจุดเสี่ยงจุดไหนที่เป็นจุดอันตรายแล้วลองให้ท่านกลับไปดูนะคะแม้กระทั่งห้องน้ำเองว่าจุดไหนที่จะต้องแยกโซนเปียก
ส่วนแห้ง
โซนแห้งอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นองค์ความรู้ที่ที่สำคัญให้กับคนที่มาร่วมกิจกรรมของเรารวมไปถึงผู้สูงอายุด้วยนะคะมิติสุดท้ายนะคะก็คือมิติทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะ
ครับ อืม
อันนี้สำคัญเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าพี่มิตรเนี่ยไม่ได้หลอกเฉพาะเด็กๆละเพราะว่าเขาพุ่งมุ่งเป้ามาที่ผู้สูงอายุของเราเพราะฉะนั้นสื่อภัยที่เป็นทางออนไลน์ต่างๆนะคะเราก็จะให้องค์ความรู้ให้กับผู้สูงอายุภายใต้คาถาหยุดคิดถามธรรม
เป้า ครับ
หยุดคิดถามคำ
นะคะ ใช
ใช่่
ค่ะ ต้องกลับไปใช้นะคะหรือว่าเวลาเราอาจจะเอฟของในในที่แบบออกมาในแบบ TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเอ๊ะของมันอาจจะไม่ตรงปก เพราะที่เนี่ยเราสอนทุกอย่างเลยนะคะสอนใช้
อืม
ไลน์ สอนใช้ Facebook
ครับ
สอนใช้ TikTok นะคะแล้วก็สอนทำวิดีโอเล็กๆน้อยๆเพราะว่าผู้สูงอายุส่วนมากเนี่ยลูกหลานอยู่ต่างจังหวัด
อา
อย่างน้อยถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุใช้ แอปพลิเคชัน ไลน์ เนี่ยอย่างน้อยก็อยู่ที่ไหนก็เห็นหน้ากันได้เนาะ
ได้เข้าใจว่า
ใช่ค่ะ
เรามีการป้องกันอะไรบ้าง
ค่ะในส่วนของการป้องกันเนี่ยเราก็ประสานงานกับหน่วยงานแบบเชิงบูรณาการนะคะให้มาเข้าให้องค์ความรู้ให้กับผู้สูงอายุของเราเราทำงานเราทำกิจกรรมที่นี่รูปแบบการจัดสวัสดิการ ทั้งห้ามิติเนี่ยเราไม่ได้ทำเพียงคนเดียวนะคะเราก็ เน้นในการทำงานแบบบูรณาการร่วมกับทั้งหน่วยงานภาครัฐแล้วก็หน่วยงานภาคเอกชนรวมไปถึง ซี เอส อาร์ เข้ามาร่วมทำกิจกรรมกับเราด้วยค่ะ จริงๆแล้วในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่วัยสูงอายุนะคะ มีความสำคัญเป็นอย่างมากและจะบอกว่าณวันนี้เนี่ยเราอาจจะเราทั้งสามคนเนี่ยถามว่าเตรียมพร้อมทันหรือยังอาจจะไม่ทันนะคะวัยที่ควรจะเตรียมพร้อมเราควรจะเตรียมตั้งแต่ อายุสิบแปดหรือว่ายี่สิบหรือว่าน้องๆที่กำลังเข้าสู่ในรั้วมหาวิทยาลัย
อ๋อ อันนั้น อันนั้นเขาเรียกวัยรุ่นเลยนะคะ
ใช่ค่ะหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือร่างกาย การที่จะมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ไม่เป็นโรคเบาหวานไม่เป็นโรคความดันก็เกิดจากสภาพที่เรา
รับประทาน
ดำรงใช่ค่ะตั้งแต่สมัยวัยรุ่นใช่ไหมคะ
ใช้ร่างกาย
ครับ
สิ่งที่สำคัญอย่างที่สองก็คือในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในทางด้านมิติเศรษฐกิจ
อ
คือืในเรื่องของการออมนะคะสำคัญมากเพราะว่าถ้าเราก้าวเข้าสู่ผู้สูงอายุแล้วถ้าวันหนึ่งถ้าเราไม่มีใครดูแลนะคะและเราไม่ได้เข้ารับในส่วนของสวัสดิการของรัฐ
ม ครับ
เราจะต้องมีเงินเท่าไหร่
อือฮึ
ที่เราจะต้องไปอยู่ใน เอ่อ nursing home เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเงินออมค่อน
ค่ะ
ครับ
ข้างที่จะสำคัญแล้วในส่วนที่สามก็คือการเตรียมบ้านการเตรียมที่อยู่ให้สำหรับของเราในวัยเรานะคะว่า ต่อไปเนี่ยบ้านสองชั้นสามชั้น
อาจจะไม่เหมาะสมแล้ว
อาจจะไม่เหมาะสมแล้ว
ครับ
ก็ลองมาดูว่าเออพอบ้านชั้นเดียวเนี่ยจะอยู่ยังไงห้องน้ำห้องท่าวันหนึ่งเราทำไว้เพื่อที่จะเตรียมให้กับตัวเราในอนาคต
ไม่ได้เตรียมเพื่อให้ใครเตรียมให้เรา
ใช่ค่ะ
อา
ใช่ค่ะ นะคะก็สิ่งหนึ่งเนี่ยก็อยากจะฝากไว้นะคะให้กับผู้สูงอายุนะคะเพื่อที่จะได้ก้าวเข้าสู่วัยสูงอายุโดยสมบูรณ์แบบแล้วก็เป็นผู้สูงอายุที่มีแบบพืชพลังในการที่จะสามารถดูแลตัวเองสามารถที่จะดูแลคนในครอบครัวแล้วส่งต่อไปถึงคนในชุมชนได้ด้วย
ค่ะ แค่กิจกรรมที่มาในศูนย์นี้นะคะ ยังเยอะขนาดนี้นะคะ ได้ข่าวว่าอีกศูนย์หนึ่งอ่ะมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่ผออยากให้พวกเราไปดู
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาทั้งสองคนเนี่ยเข้าไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะเอ่อก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ที่เป็นกิจกรรมภายใต้ Day Care ของเรานะคะ
ครับ
ซึ่งซึ่งอีกศูนย์หนึ่งเนี่ยมีกิจกรรมหลากหลายเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงคาราโอเกะนะคะ กีฬาเปตองนะคะ line dance นะคะ แล้วก็รวมไปถึงเต้นลีลาศแต่วันนี้นะคะจะเป็นคิวของในส่วนของกิจกรรมดนตรีไทย แล้วพี่จะพาทั้งสองคนไปดู
อืม
ความถนัดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่การมาอยู่ร่วมกันหนึ่งอันแรกเราได้เพื่อน
ครับ
นะคะได้เพื่อนไม่ ก็ทำให้มันช่วยในเรื่องของสมอง
เป็นยังไงบ้างกับวันนี้ที่ได้มารู้จักกิจกรรมต่างๆของศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุขอนแก่น
โอ้โห นี่ถ้าไม่ได้มาเห็นด้วยตาของตัวเองนะ ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าภาครัฐเขามีบริการต่างๆให้กับผู้สูงอายุมากมายขนาดนี้ ทั้งให้ข้อมูลด้านกฎหมาย แนะนำเตือนภัย ตรวจสุขภาพ แถมยังมีฝึกอาชีพให้อีกด้วย
ใช่แล้ว นอกจากบริการต่างๆที่มีให้กับผู้สูงอายุแล้ว การที่ผู้สูงอายุได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน มีพื้นที่ให้แสดงออก ได้นำความรู้ไปประกอบอาชีพ ยังช่วยให้ผู้สูงอายุ รู้สึกว่าตนเองยังมีบทบาท มีศักดิ์ศรี มีคุณค่าต่อสังคมและครอบครัวอีกด้วย